สวัสดีครับ ใครก็ตามนะครับที่ยังมึนงงอยู่ตอนนี้จะต้องหายแน่นอนนะครับ ก่อนอื่นบอกก่อนว่าที่ให้เรียนสิบวิชาเนี่ยนะครับ ถ้าขี้เกียจก็ไม่ต้องเรียนนะครับ เพราะว่าผมมันมีระบบ auto ให้หมดแล้วนะฮะ เพื่อนๆรู้ไหมครับว่าผมทำโรงเรียนเนี่ยมาเพื่ออะไร ผมทำมาเพื่อให้เพื่อนๆที่เข้ามาร่วมกันในองค์กรเนี่ยนะครับ สามารถที่จะชวนคนได้ง่ายที่สุดเลย ถ้าถามว่าชวนคนมาทำขายตรง ชวนคนมาทำธุรกิจเครือข่ายชวนยากไหมครับ ยาก แต่ถ้าชวนมา เรียนฟรีชวนง่ายไหมครับ คนชวนก็สบายใจ ใช่ไหมฮะ คนถูกชวนก็ก็โอเค แต่พอเข้ามาเรียนแล้ว ปรากฏว่าได้มาเห็น step ในการเชิญชวน ได้มารับความไว้วางใจ ได้มารับอีเมล ตรงนั้นนะฮะ จะเริ่มอ่อนละทวยลงไปแล้วก็ เออ ไว้วางใจเรามากขึ้น คนที่เขาไว้วางใจเนี่ยคือใครรู้ไหมฮะ เขาจะไว้วางใจผมก่อน เพราะเขาไม่รู้จักคนชวน เพราะฉะนั้นเมื่อเขาไว้วางใจแล้วในที่สุดเนี่ยเขา say yes กับผม ผมจะทำไงครับฮะ ผมก็ส่งคืนให้กับคนชวนไงฮะ ตอนนี้คนชวนได้อะไรครับ ได้คนที่สนใจอยากจะร่วมธุรกิจ เอาไปไว้อยู่ในมือโดยที่ตัวเองได้มายังไงก็ไม่รู้ แค่เล่น Facebook อย่างเดียวเองนะครับ คราวนี้เล่นยังไงล่ะ อ่ะ ก็โพสสิครับ เราจะมีสอนกันภายในออฟฟิศของเราว่า ถ้าคุณชอบแบบนี้ คุณอยู่ใน segment แบบนี้ คุณโพสต์เรื่องนี้นะครับ ผมจะมีสอนในการทำคอนเทนต์นะครับ แล้วผมเตรียมคอนเทนต์ไว้ให้ เยอะมากๆนะครับ คุณจะชวน segment ไหนมีหมดนะ แล้วส่วนที่การจะ show off ต่างๆเนี่ย อาจจะมีทั้ง music อาจจะมีทั้งวิดีโอ เรื่องต่างๆเหล่านี้เป็น marketing อีกระดับหนึ่งเลยนะฮะ ทั้งวิดีโอ marketing relationship marketing ซึ่งเรา push ใส่ไว้ในออฟฟิศออนไลน์ไว้เรียบร้อยแล้ว เรื่องออฟฟิศออนไลน์เนี่ยไม่คุยไม่ได้ บอกก่อนเลยครับว่าไม่คุยไม่ได้จริงๆ เพราะมันเหนือชั้น เกินกว่าใครและใครและใครจะตามทันอีกแล้ว ไม่ธรรมดาอีกแล้วใช่ไหมครับ ออฟฟิศออนไลน์มาอย่างนี้ที่มาที่ไป มาจากการที่เราใช้ Facebook เนี่ย แล้วเขามีกลุ่มปิดให้ ลองไปดูสิครับ กลุ่มปิดที่เห็นเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่ทำธุรกิจแล้วก็มาหาลูกค้ากันในนั้น ซึ่งไม่ใช่เจตนารมณ์เลยที่ Facebook ก็เตรียมไว้ให้เรา ฟีเจอร์ต่างๆในนั้นนะสุดยอด คุณสามารถจะใส่ไฟล์ดาวน์โหลดได้ คุณสามารถจะใส่วิดีโอไว้ให้เพื่อนๆเอาไปใช้ได้ คุณสามารถจะใส่คอนเทนต์ต่างๆได้ คุณสามารถจะกำหนดตารางกิจกรรม โอ้โห พอคำว่าตารางกิจกรรมเนี่ย คนทำเครือข่ายเริ่มสะดุ้งเลยใช่ไหมฮะ เพราะว่าจริงๆกิจกรรมของเราเนี่ย ถ้าเรามีการเซตล่วงหน้านะครับ ให้แยกอย่างนี้นะครับ แยกคอนเซปต์เดิมของเรา กิจวัตร กิจกรรม และกิจการ ถ้ากิจกรรมนั้นเนี่ยเป็นเรื่องปกติรายวัน เราเรียกกิจกรรมนั้นว่าเป็นกิจวัตร แต่ถ้ากิจกรรมนั้นเนี่ยเป็นเรื่องของการตรวจสอบผลงานนะครับ หรือว่าการที่จะบริหารให้กิจการสาขาเจริญขึ้น อันนั้นเราเรียกกิจกรรมนั้นว่ากิจการ แต่ตัวกิจกรรมสำหรับกิจกรรมจริงๆแล้วเนี่ยจะต้องมีอยู่ในออฟฟิศของเราเลย แล้วจะต้องกำหนดล่วงหน้าให้ได้ด้วยว่า ในแต่ละ week เนี่ยเขาจะได้ ร่วมกิจกรรมอะไรกับเราบ้าง แต่ขณะที่ไม่ถึง week ไม่ถึงวันที่กำหนดเนี่ย กิจวัตรเขาจะต้องทำอะไรร่วมกับเราบ้าง ส่วนกิจการไม่ต้องห่วงฮะยังไงมีผมมอนิเตอร์ผมดูให้ทุกสาขาอยู่แล้วนะครับแล้วทุกอย่างเนี่ยผมเห็นตัวเลขที่เคลื่อนไหวแบบเรียลไทม์ด้วยเพราะมันจะมีการซื้อแล้วกรอก ในเว็บ center ของเราอีกเว็บหนึ่งนะครับซึ่งคนเข้ามาเป็น คนร่วมธุรกิจเนี่ยจะได้ใช้เว็บนี้แน่นอนเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูนะครับในออฟฟิศเนี่ยมีฟีเจอร์เยอะมาก นะครับตอนนี้ฟีเจอร์เนี่ยผมจะอธิบายตามนี้เลยนะครับเรื่องกิจกรรมที่ที่เขามีให้เราเนี่ยนะฮะ และก่อนที่ผมจะพูดถึงฟีเจอร์ของโปรแกรมเนี่ยนะฮะ เรามาดูว่าเราจะใช้ฟีเจอร์ของโปรแกรมหรือว่ากลุ่มปิดของเราเนี่ยอย่างไรบ้างผมให้เน้นไปที่กิจวัตรนะครับอยากให้กิจวัตรของเราทุกวันที่อยู่หน้าจอเนี่ยเป็นกิจวัตรที่ได้คุณค่าและมีความสุขด้วยได้คุณค่าในแง่ของธุรกิจนะครับมีความสุขในแง่ของการทำงานแล้วมีเพื่อนที่สามารถให้คำปรึกษาหารือพูดคุยกันได้ตลอดเวลานะครับผมเน้นคำว่าตลอดเวลาเลยนะครับมีเพื่อนร่วมคิดนะครับมีภารกิจร่วมกันเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถจะมีความสุขกับการทำงานได้เป็นอย่างมากเลย ในเรื่องของการสร้างกลุ่มตรงนี้นะฮะของเราเป็นกลุ่มปิดเลยและเป็นกลุ่มปิดแบบลับเฉพาะ เพราะฉะนั้นคนอื่นจะมองไม่เห็นกลุ่มเรานะฮะเดี๋ยวผมจะพาเข้ากลุ่มเลยนะครับถ้าสถานการณ์จริงตอนนี้เราเล่น Facebook อยู่ เราก็เข้ามาตรงนี้เลยครับเราเป็นสมาชิกแล้วนะเราถึงจะมองเห็นตรงนี้นะฮะ Learn Free School ตัวนี้นะครับเราเปิดเข้ามาเราจะได้นี่เลย Office ออนไลน์ของเราเห็นบรรยากาศไหมครับบรรยากาศเหมือนกับมีห้องประชุมบรรยากาศเหมือนกับมี front ด้านหน้าบรรยากาศเหมือนมีที่นั่งให้เราทำงานนะครับเราสามารถจะคุยพูดคุยติดต่อกันได้เหมือนเรานั่งในออฟฟิศจริงๆเลยเพื่อนคุยเราก็ได้ยินนะครับเวลาเราพูดไปเพื่อนก็ได้ยินเหมือนกันเพราะฉะนั้นเวลามีอะไรปรึกษาหารือมันจะเข้าใจกันหมดเลยนะครับใครติดปัญหาตรงไหนคนไหนใครช่วยอะไรใครได้จะช่วยกันอยู่ในออฟฟิศเลยซึ่งมีคนอยู่จำนวนมากที่อยู่ในออฟฟิศนะครับแล้วแต่ละคนเนี่ยจะเวียนกันเข้ามาอยู่ในออฟฟิศผมยกตัวอย่างให้ดูนะครับว่า ไฟล์ต่างๆอย่างเช่นการติดตั้ง Skype อย่างเงี้ยนะครับขอให้ทุกคนดูด้วยแล้วก็จะติดตั้งง่ายเลยหรือว่าไฟล์ต่างๆที่เกี่ยวกับเรื่องที่ผมจะสร้างกิจกรรมผมก็จะบอกไว้ก่อนล่วงหน้าเหมือนกันนะครับแต่พอมาดูกิจกรรมปุ๊บผมก็จะบอกเลยว่าวันไหนมีอะไรบ้างนะครับถ้าอยากจะดูว่ารายละเอียดของกิจกรรมเป็นยังไงก็จะมีภาพใหญ่แล้วก็มีรายละเอียดให้ดูด้วยใครจะเข้าร่วมใครไม่เข้าร่วมก็จะสามารถบอกกันไว้ได้ล่วงหน้าเลยนะฮะ เรากลับมาที่เดิมนะครับ กลับมาที่เดิมของเรา ก็จะเห็นว่าจะมีเรื่องเกี่ยวกับรูปภาพ รูปภาพนี่จะเป็นเรื่องที่ผมเตรียมไว้ให้เพื่อนเอาไปดาวน์โหลดนะดาวน์โหลดเพื่ออะไรเพื่อทำให้แฟนเพจของพวกเราเนี่ย ดูดีมีระดับมีภาพที่จูงใจผมก็จะสร้างภาพที่จูงใจให้นะครับตอนนี้ทุกคนก็จะมีแฟนเพจที่ดึงดูดให้คนกดไลค์ดีไหมครับผมว่าถ้าเรื่องของออฟฟิศเนี่ย หลักๆแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ว่า ทำยังไงให้จำลองบรรยากาศ ให้เหมือนออฟฟิศเสมือนจริงเลย ตรงนั้นนะฮะจะทำให้ทุกคนเนี่ย เปลี่ยนจากการต้องออกไปทำงานนอกบ้านแล้วทำงานอยู่กับบ้านได้อย่างแท้จริง มาดูการจำลองบรรยากาศภายในออฟฟิศกันนะฮะในการที่เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาในออฟฟิศนะครับแต่ทุกคนอยู่กับบ้านนะฮะแต่ว่ากดเข้ามาในออฟฟิศแล้วเนี่ยเราสามารถที่จะพูดคุยเห็นไหมครับดูที่ลูกศรนะเราจะพูดคุยใครกับใครก็ได้นะครับแล้วขณะที่เราพูดคุยเนี่ยผมยกตัวอย่างว่าเรากด เอฟ สิบสอง นะครับพอเรากดไปแล้ว เสียงเราจะทำให้คนอื่นได้ยิน แต่ขณะที่คนอื่นกด เอฟ สิบสอง เมื่อเราได้ยินเขาเราก็ปล่อยของเรา แล้วในกรณีที่ว่า ผมเป็นคนพูดแล้วเรื่องนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่หลายๆคนรอฟังนะครับทุกคนก็ไม่ต้องกด เอฟ สิบสอง นะฮะแต่ฟังผมได้ยินหมดคราวนี้ถ้าคนที่จะถามเขากด เอฟ สิบสอง ขึ้นมาเขาก็ถามได้เลยผมก็ตอบสวนไปได้เลยโดยที่ทั้งสองคนไม่ต้องปล่อย เอฟ สิบสอง เลยนะก็พูดคุยสวนกันได้เลย อย่างนี้ดีไหมครับนี่ฮะบรรยากาศเหมือนกับเรานั่งอยู่ด้วยกันทั้งหมดเลยอบอุ่นนะครับนอกจากอบอุ่นแล้วเนี่ยความรู้ในการที่เราได้สนทนากันต่างๆเนี่ยมันเกิดพลังในการทำงานเป็นทีมมากๆเลยนะฮะนี่ผมพูดเฉพาะเรื่องของโปรแกรม Team Speaker ที่ทุกคนจะได้ใช้อยู่แล้วนะฮะแต่อันนึงที่อยากจะให้ติดอันนี้ก็ฟรีเหมือนกันเมื่อกี้ก็ฟรีนะแต่กรณีนี้เดี๋ยวผมจะมีคู่มือให้ทุกคนติดตั้ง Skype หมดเลยนะครับแล้วโทรหากันฟรีมีอะไรคุยกันนอกรอบก็โทรทาง Skype ได้นะครับ เห็นไหมครับว่าการ communicate ต่างๆเรื่องพวกนี้เราพยายามพัฒนามากขึ้นนอกจากแชทนอกจากโพสต์เรายังคุยกันทั้งในรอบทั้งนอกรอบได้อีกนะครับนี่ยังไม่รวมกับการที่เราจะนัดพบ meeting อีกบางกรณีนะฮะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่ากิจกรรมในกลุ่มเนี่ยคือคำตอบของทุกสิ่งทุกอย่างเลยแต่คนมักจะไม่ได้สร้างกิจกรรมตรงนี้ออกมาให้เกิดผลลัพธ์แบบนี้มีคำถามคำตอบคำถามที่พบบ่อย นะครับอาจจะเป็นไฟล์ เอ็ม พี สาม ใช่ไหมหรือว่าอาจจะเป็นวิดีโอก็ได้นะครับแต่ไม่มีการพิมพ์แล้วให้อ่านเป็นหน้าๆรับรองว่าไม่มีนะฮะแล้วก็การสอนเครื่องมือออนไลน์ที่สามารถที่จะไปสร้าง traffic ใหม่ๆสามารถจะดึงดูดผู้คนจาก traffic ใหม่ๆเข้ามาหาเราได้อีกกลยุทธ์ชั้นเชิงเทคนิคนะครับในอีกระดับหนึ่งของการทำให้เกิดยอดนะครับสำหรับเอาไปช่วยคนก็มีเทคนิคมีบทพูดนะครับคอนเทนต์ต่างๆที่ผมเตรียมไว้ให้นะทุกคนจะสามารถจะเอาไปใช้แล้วก็สร้างเองได้อย่างสวยแล้วก็เร็วด้วยนอกจากนั้นนะครับการสรุปงาน การสรุปงานนี่สำคัญที่สุดแล้วสำหรับแต่ละวีคสำหรับแต่ละครึ่งเดือนสำหรับแต่ละเดือนนี่เป็นเรื่องของกิจการเราแล้ว ซึ่งคนที่เป็นสมาชิกอยู่ในนี้ทุกคนก็ต้องมีความรับผิดชอบในการทำให้ตัวเองมีกิจการที่โตขึ้นใช่ไหมครับแต่ผมเองก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่ของการสนับสนุนให้ ทุกกิจการที่เป็นสาขาเนี่ยโตขึ้นด้วย นี่คือกิจกรรมในกลุ่มเป็นทุกคำตอบของทุกคำถามเลยใช่ไหมครับและเพื่อนๆพอมองภาพออกแล้วใช่ไหมครับว่า ผมสร้างออฟฟิศออนไลน์นี้มาเพื่ออะไร แต่คำตอบมันจะมีอีกคำตอบหนึ่งครับ ผมสร้างออฟฟิศออนไลน์เพราะว่าเพื่อนๆน่ะ ได้ใช้เครื่องมือในการสร้างผู้มุ่งหวังที่ผมสร้างให้แบบ auto เนี่ยแล้วคนเข้ามาถ้าผมไม่สร้างตรงนี้ไว้รองรับนะครับคนที่ถูกเชิญเข้ามานะครับก็จะไม่มีพื้นที่ในการทำงานร่วมกันเท่ากับเราเชิญเข้ามาก็ยังกระท่อนกระแท่นที่จะไปสู่ความสำเร็จอยู่ดีเนี่ยฮะนี่คือคำตอบที่แท้จริง ถ้าอย่างนั้นผมว่าเราคงพลาดไม่ได้ที่จะรู้ว่าเครื่องจักรในการสร้างผู้มุ่งหวังของผมเป็นยังไง เราดูเรื่องเครื่องจักรนิดนึงนะครับ นิดเดียวพอนะครับ เพราะว่าหลายๆคนดูจากบทเรียน หรือว่ารับอีเมลเนี่ยพอจะทราบแล้ว ผมจะพูดนิดเดียวเองนะครับ อย่างเช่นโรงเรียนเนี่ย Learn Free School ที่ผมชี้อยู่ตัวนี้นะครับ เราอธิบายไปแล้วใช่ไหมเราสร้างโรงเรียนมาเพื่อให้เพื่อนชวนง่ายใช่ไหมครับ พอชวนเขาปุ๊บเนี่ย เมื่อเขาเซ็นในช่องกรอกเนี่ย อีเมล Auto Responder นะครับ ก็จะทำงานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าพออีเมลทำงานแล้วเขาเกิดความไว้วางใจเรา แล้วก็ say yes การปิดสมัครเกิดขึ้นใช่ไหมครับ พอปิดสมัครเกิดขึ้นปุ๊บเนี่ยเขา say yes เราก็มี Attraction Package ให้เขา มี Facebook Package ให้เขา ซึ่งตรงนี้เราเรียกว่านี่คือเครื่องจักรในการที่จะสร้างผู้มุ่งหวังเลย พอเขาได้รับตรงนี้ไปเขาก็สร้างผู้มุ่งหวังได้ง่ายเหมือนกับเราใช่ไหมครับ แต่เท่านั้นยังไม่พอ ผมเองเนี่ยยังให้เขาเป็นเจ้าของโรงเรียนสาขาด้วย เพราะว่าเขาต้องมีแฟนเพจใช่ไหมครับ ถ้าแฟนเพจเนี่ยต่างคนต่างมีไร้ทิศทางเนี่ยไม่สามารถจะโปรโมทได้ เพราะฉะนั้นผมก็จัดตั้งโรงเรียนสาขาให้ทุกคนเลย เพื่อติดตั้งลิงก์ที่มี web form เพราะฉะนั้นใครที่คลิกเข้า web form ตรงนั้น ก็สามารถจะเข้าไปเป็นผู้เรียนได้ เห็นไหมครับ ตอนนี้เกิดผู้เรียนปุ๊บ ก็อีเมลทำงาน อีเมลทำงานปุ๊บ ก็เกิดการ say yes say yes ปั๊บ ก็มีออฟฟิศให้อยู่เลย ครบถ้วนฮะ ตอนนี้วงจรครบถ้วนนะครับ แต่เท่านั้นยังไม่จบ เพื่อนๆคงงงว่าจะให้อะไรอีกหรือ เนื่องจากว่าในออฟฟิศเนี่ยยังมี web center ที่เป็นห้องทำงานของแต่ละคนอีกด้วย โอ้ทำไมยิ่งใหญ่ขนาดนั้น แต่ละคนยังมีห้องทำงานส่วนตัวอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูว่าห้องทำงานส่วนตัวของเพื่อนๆเนี่ยเป็นยังไงนะครับ แล้วเรื่องตรงนี้นะครับ เป็นเรื่องที่สำคัญมากๆเลย เพราะว่าอะไร ตอนแรกเนี่ยเราเข้ามาเริ่มต้นกันนะครับ เราก็ทำให้การชวนของเราเป็นระบบ auto แล้วเราก็เรียกว่านี่คือเครื่องจักรในการผลิตผู้มุ่งหวังนะครับ เราก็ใช้วิธีการในการสร้างสามประสานมาให้เกิดพลังแม่เหล็กดึงดูดคนให้สนใจเรา แล้วก็ไว้วางใจเรา say yes กับเรา พอ say yes กับเรา เราก็พาเขาเข้ามาใน worksite หรือว่า Office ออนไลน์ แล้วก็ manage การทำงานของเราร่วมกันนะครับ ในเรื่องของกิจวัตรกับกิจกรรม ตอนนี้ความเข้าใจชัดเจนตรงกันนะฮะ พอเรามากระบวนการสุดท้าย ก็คือทำให้คนที่อยู่ในออฟฟิศของเราเนี่ยเจริญเติบโตก้าวหน้า เกิดเป็นกิจการที่ใหญ่ขึ้นมีสาขามากขึ้น ก็ต้องใช้เว็บอันนี้นะฮะ เป็นเครื่องมือหลักในการบริหารกิจการนะครับ เราแยกกันแล้วนะฮะ กิจวัตรเราโอเค กิจกรรมเราโอเค ตอนนี้กิจการจะโอเคหรือไม่ ก็ต้องดูว่าเว็บนี้เข้ามาช่วยอะไรเราบ้าง และนี่คือหน้าตาของห้องผู้จัดการนะครับ ตอนนี้อาจจะเห็นว่ามีเลขหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ลองดูด้านล่าง ผู้จัดการนั่งอยู่ข้างล่างครับ ผู้จัดการเนี่ยจะดูวิธีการต่างๆในการทำงานจากวิดีโอ ซึ่งวิดีโอนี้จะเรียกว่าเป็น Manager Franchise ทุกคนเข้าใจง่ายหมด มีวิดีโออธิบายทุกจุดเลยนะครับ เอาละครับ คราวนั้นมาดูจุดแรก จุดที่หนึ่งเนี่ยนะครับ สำนักเลขา แล้วเรามาดูว่าถ้าเกิดคนที่ say yes มาแล้ว อย่างเช่นน้องคนนี้นะครับ say yes เข้ามา ก็จะมีผังของเขานะครับ เราดูว่าน้องคนนี้ คุยกับเราบอกว่าจะซื้อของแล้วซื้อหรือเปล่า ซื้อแล้วกรอกหรือเปล่า เราจะเห็นว่าน้องเขาซื้อแล้วน้องเขาก็กรอกไปแล้วครับ พันเจ็ดร้อย เรียบร้อย ถ้าเกิดว่าเขาซื้อไปไม่ถึง พันห้าร้อย นะครับ ระบบจะเตือนนะครับ ให้เขาซื้อแล้วก็กรอกเพิ่มตรงนี้นะครับ แล้วเขาก็จะบันทึก ระบบก็จะรวมตัวเลขให้โดยอัตโนมัติ แล้วน้องคนนี้บอกว่าจะขึ้น silver ล่ะ จะชวนคนสองคนมา เราก็เช็คดูนะครับ แล้วเราเช็คดูว่าน้องเขาชวนคนมาแล้วกรอกหรือเปล่า อ้าว ถ้ากรอกก็เรียบร้อยนะครับ ถ้ากรอกแล้วยังไม่ได้ซื้อยังเป็นศูนย์บาทอยู่ เราก็คุยกับน้องเขา นี่ก็เป็นสองส่วนนะครับของการทำงานที่เราใช้ห้องผู้จัดการทำงาน ส่วนตัวห้องผู้จัดการเองเนี่ยนะครับ ก็ต้องดูว่าภารกิจหลักของผู้จัดการคืออะไร อย่างแรกนะฮะ ดูแลน้องๆคนที่เขา say yes นะครับ อย่างที่สองก็คือ ดูแลผู้บริโภคดีเด่นของเรานะครับ ย้ำอีกนิดหนึ่งนะครับ ในช่องที่สองนี่คือคนที่ say yes เข้ามาแล้วกำลังจะเป็นหน่วยนับให้เรานะครับ ส่วนช่องที่สี่นี่คือคนที่ผ่านจากการที่เป็นหน่วยนับแล้วกำลังจะขึ้นมาเป็นสาขาให้เรานะครับ คนนี้จะเป็นกิจการสาขาให้เรา เพราะฉะนั้นการดูแลต้องเป็นพิเศษอีกแล้วนะครับ เขาจะเป็นคนที่เข้ามาอยู่ในผัง B นะฮะ รูปเขาจะมีอยู่ในนี้นะฮะ แต่ผมเองจะไม่อธิบายหมดตอนนี้นะครับ เพราะว่าในเรื่องของการบริหารกิจการเนี่ยเป็นเรื่องระดับผู้จัดการขึ้นไปนะครับ แล้วก็อาจจะต้องใช้เวลามากพอสมควรในการที่จะทำให้เขาเข้าใจหลักสูตร Manager Franchise แล้วใช้เครื่องมือทั้งหมดนี้ แล้วที่สำคัญมากที่สุดคืออะไรรู้ไหมครับ ทั้งหมดที่ผมว่ามาทั้งกระบวนการเนี่ย และส่วนสำคัญนะครับ ที่ผมไม่บอกไม่ได้เลยจริงๆ เพราะว่าจะมีบริษัทเดียวเท่านั้นที่รองรับกลไกที่ผมเขียนขึ้นมาได้ คือบริษัทกิฟฟารีน ทำไมถึงเป็นอย่างนั้นครับ เพราะว่าหนึ่งเป็น Stair Step แล้วขับเคลื่อนด้วยการใช้สินค้าจริงๆ มีสินค้ามากกว่า สองพัน รายการ แล้วยอดขายเขาแต่ละเดือนประมาณ ห้าร้อย ล้าน และถ้าผมไม่ปรับแต่งกลไกนะครับ ให้รองรับกับแผนการจ่ายของกิฟฟารีน เงินก็จะไม่ไหลเข้าบ้านอีกเหมือนกัน เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยต้องแสดงความชัดเจนให้เพื่อนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ทราบนะครับว่า ข้อจำกัดและเงื่อนไขต่างๆเนี่ยผมเคลียร์ได้ทุกจุดแล้ว ผมถึงได้เสนอการทำงานในรูปแบบขององค์กรแล้วดูแลกันแบบพี่ๆน้องๆ แล้วยืนยันนะครับ คนไทยธรรมดาสามารถสำเร็จเป็นเจ้าของกิจการที่มั่นคงได้ แล้วสิ่งที่เราจะต้องทำต่อไปที่สำคัญที่สุดคือเข้ามาร่วมกันนั่นเอง สวัสดีครับ